สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรู้ทันดวงนะครับ ก็จะเจอกันประจำในทุกๆเดือนนะครับ เดือนนี้ราศีไหนดวงจะเป็นยังไงบ้าง ราศีไหนดวงจะเฮงเรื่องงาน ราศีไหนดวงจะเฮงเรื่องเงิน หรือราศีไหนดวงจะปังเรื่องความรักเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปดูทันดวงกันเลยครับผมดวงรายเดือนสิงหาคมของชาวราศีมังกรนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีข่าวดีเนี่ยในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับในเดือนนี้ ก็แหล่งของการเงินที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นในเรื่องของมรดก เรื่องของทรัพย์สินนะครับ หรือว่าเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นการขายที่ดินเก่าได้หรือว่าขายอสังหาที่เราถืออยู่ไว้ในมือเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปล่อยได้ในเดือนนี้นะครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำเรื่องของการค้าการขายนะครับ เดือนนี้ก็จะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ที่จะมียอดขายที่ดีขึ้นนะครับ อาจจะได้ยอดออเดอร์เนี่ยจากทางไกลนะ อาจจะมีดีลต่างประเทศเกิดขึ้น หรือว่ามีคนสั่งออเดอร์เนี่ยจากต่างจังหวัดจากต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นนะครับ ก็คนยิ่งทำออนไลน์เนี่ยยิ่งดีเลย ยิ่งเห็นผลเลย เพราะว่ายิ่งช่วงนี้เนี่ยเราออกไปห้างสรรพสินค้าไม่ได้นะ เราออกไปข้างนอกกันไม่ค่อยสะดวกในยุคโควิดล็อกดาวน์แบบนี้เนี่ย เรื่องการขายออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วผมว่ามันก็คือทางหลักของการทำธุรกิจแหละครับ ออนไลน์ก็ต้องควบคู่กันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเป็นเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่ดีของการงานการค้าการขายของชาวราศีมังกรนะครับผม แต่สำหรับพนักงานเงินเดือน พนักงานออฟฟิศเนี่ย ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยหน่อยของการทำงานนะครับ เพราะว่าเราอาจจะถูกโยกย้ายตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนรับหน้าที่รับผิดชอบในตำ- ในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรืองานที่หนักขึ้น แล้วมันดันเป็นงานที่เราไม่ถนัดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานเยอะขึ้นนะครับในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะต้องเตรียมใจเตรียมตัวที่มันจะต้องทำงานเหนื่อยมากขึ้น อาจจะสองเท่าหรือสามเท่านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าช่วงนี้ในวิกฤตแบบนี้การมีงานทำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ อย่างน้อยเราเหนื่อยเรื่องงาน เรายังได้รับผลตอบแทน เรายังได้รับเงินเดือนเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองที่จะเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายงานไปทำงานบริษัทอื่นหรือเริ่มงานใหม่เนี่ย ในเดือนนี้ก็ยังไม่แนะนำ เพราะว่าอาจจะยังไม่เจอกับงานที่เราถูกใจ นะครับ ยังไงอยากจะให้อดทนแล้วก็แก้ไขปัญหาในงานที่เราทำก่อนนะครับ อดทนไปสักสักพักหนึ่งอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนน่าจะดีขึ้นในสำหรับ เอ่อ เรื่องการงานในของชาวราศีมังกร นะครับ ส่วนเรื่องความรักครับ ชาวราศีมังกรนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ คือ ใครที่เคยมีปัญหาทะเลาะกับแฟน มีความไม่เข้าใจกันกับแฟนเนี่ย เดือนนี้จะถูกคลี่คลายและก็จะมีโอกาสคืนดีกันให้มากขึ้น ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไม่ติดโควิดนะครับ พักผ่อนอยู่บ้าน เว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับ อย่างน้อยเราก็ยังเจอกันในโลกโซเชียล หรือว่าคุยกันออนไลน์กันไปก่อนนะครับ ยังไงรักษาเนื้อรักษาตัวและเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ